สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใหม่และซีรีส์คลิปใหม่ของผมอาจารย์คริสนะครับกับซีรีส์ที่มีชื่อว่า Words for Life ศัพท์เพื่อชีวิตนั่นเองครับหลายคนคงจะทราบอยู่แล้วนะครับว่าผมก็เป็นครูสอนภาษาอังกฤษแล้วก็สอนภาษาอังกฤษมาในหลากหลายรูปแบบและวิธีการมาในกว่า 20 ปีที่ผ่านมานะครับแต่อีกหนึ่งอาชีพที่ผมทำโดยที่หลายๆคนก็ยังไม่ทราบก็คือผมเองก็เป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจก็คือ motivational speaker ผมเองก็เป็น mindset coach ก็คือช่วยคนนะครับมาหลากหลายวงการให้เขานั้นได้ปลดล็อกแล้วก็ปลุกยักษ์ในตัวเองผ่านวิธีการสอนอะไรต่างๆนานาในเรื่องของ mindset กับเรื่องของจิตใจนั่นเองครับซึ่งผมเนี่ยนะครับก็เลยคิดว่าในช่วงยุคนี้ก็มีหลายคนเนี่ยนะครับทั้ง stress ก็คือเครียดและ depressed ก็คืออาจจะเริ่มซึมเศร้ากันเยอะดังนั้นก็เลยขออาสาเนี่ยนะครับมาช่วยอีกหนึ่งทางเผื่อคำพูดของผมบางครั้งอาจจะทำให้คุณนั้นคิดอะไรออกรู้สึกอะไรได้ดีขึ้นและทำให้คุณนั้นเห็นแสงสว่างและอยากจะเดินทางกันต่อไปในชีวิตของคุณนั่นเองครับวัตถุประสงค์ของช่องเราหรือว่าของซีรีส์ใหม่นี้ของผมเนี่ยนะครับก็คือ Words for Life ศัพท์เพื่อชีวิตก็คือที่จริงแล้วเนี่ยนะครับเชื่อไหมครับว่าหลายๆคนหรือหลายๆเหตุการณ์ในโลกมนุษย์เนี่ยนะครับ หลายอย่างนั้นเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นหรืออาจจะเปลี่ยนไปในทางที่แย่ลงเพราะแค่คำพูดหนึ่งคำหรือคำพูดหนึ่งชุดนั่นเองครับแต่วันนี้แน่นอนครับว่าซีรีส์นี้เราก็เล็งว่า Words for Life ศัพท์เพื่อชีวิตน่าจะเป็นชุดคำที่ทำให้คุณนั้นมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับเพราะมันก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์กันมาแล้วนะครับว่าคำพูดเปลี่ยนความคิดความคิดเปลี่ยนคนและคนก็สามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตและเปลี่ยนโลกได้แน่นอนครับหวังว่าคงจะเป็นในทางที่ดีนั่นเองครับซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับคำแรกที่เราอยากจะมานำเสนอใน Words for Life ของเราศัพท์เพื่อชีวิตเนี่ยนะครับนั่นก็คือคำว่า FEAR นั่นเองครับ FEAR ก็คือความกลัวเป็นคำหนึ่งนะฮะหรือเป็นคำแรกๆเลยนะครับที่จะทำให้คนคนหนึ่งนั้นไปต่อและเจอความสำเร็จหรือจะถอยหลังและล้มเหลวต่อไปหรือตลอดไปก็ได้นั่นเองครับ FEAR ที่จริงแล้วอาจจะเป็นตัวย่อของ4คำนี้นั่นเองครับ false evidence appearing real false evidence appearing real ก็คือหลักฐานปลอมที่ปรากฏเหมือนจริงอยู่ในจิตหรืออยู่ในใจอยู่ในความคิดความเชื่อของเรานั่นเองครับ ดังนั้นวันนี้ผมอยากจะบอกเลยนะครับว่าหลายๆ ครั้งเลยนะครับมนุษย์เรานั้นกลัวอะไรบางอย่างที่อาจจะไม่จริงหรืออาจจะกลัวอะไรที่มันไม่ได้ต้องกลัวหรือไม่จำเป็นต้องกลัวหรือไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นแต่เราก็ให้ความกลัวนั้นมาครอบงำเราจนเรานั้นไม่ไปต่อนั่นเองครับถ้าในนิยามของผมเองเนี่ยนะครับผมว่าความกลัวนั้นมี2ประเภทครับเราจะเรียกว่า true fear กับ false fear นั่นเองครับ true fear ก็คือความกลัวที่แท้จริงและ false fear ก็คือความกลัวที่ปลอมนั่นเองครับแล้วหนูจะรู้ได้ไงผมจะรู้ได้ไงล่ะครับว่า อันนี้มันเป็น true fear หรือ false fear ก็ผมจะมี checklist ครับ อันดับที่ 1 ผมจะถามตัวเองครับว่า ถ้ากูทำเนี่ย กูจะตายไหม Am I going to die? ถ้าคำตอบคือ no หรือโอกาสตายคือน้อยหรือไม่มีเลยก็ติ๊กนะฮะ no ใช่ไหมฮะก็คือกากบาทนะครับ 2. Am I going to get seriously injured? ผมเนี่ยจะบาดเจ็บสาหัสไหม จากการทำสิ่งนี้ ถ้าคำตอบคือไม่หรือโอกาสน้อยมากก็นะกากบาททิ้ง 3. Will I get really sick from doing this? ผมจะป่วยหนักนะฮะหรือจะมีอาการเขาเรียกว่ามีอาการทางสุขภาพที่มันแย่ลงไปเยอะไหม ถ้าไม่ใช่ก็กากบาทนะครับ และเอ๊ะจะทำให้ใครเดือดร้อนไหมก็นะครับ Will this decision harm anyone หรือเขาเรียกว่า affect anyone in a bad way? คือสิ่งที่ผมจะทำนี้มันจะไปทำให้ใครเจ็บ หรือทำให้ใครนั้นเขาเรียกว่ามีผลกระทบในด้านลบบ้างไหม ถ้าคำตอบคือไม่ก็กากบาท และถ้าคำตอบของคุณคือไม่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 นั่นนะครับ กับทุกคำถามนี้หรือเกือบทุกประเด็นนี้ แสดงว่าที่จริงแล้วมันก็ไม่ได้เป็น true fear นะครับ มันก็คือ false fear นั่นเองครับ ความกลัวที่ปลอมนั่นเองครับ ถ้าคุณผู้ชมนั้นนะครับ มีความกลัวต่างๆ ที่มันเป็น false fear นั่นนะครับ ผมอยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านนะครับ มาลองเปลี่ยนความกลัวให้มาเป็นความกล้านั่นเองครับ Change fear to fight นั่นเองครับ ผมเคยกลัวกบมากเพราะตอนเด็กนะครับ มีกบโดดมาบนหัวผมแล้วมันไม่ไปไหน แล้วมีวันหนึ่งครับ ผมไปฟาร์มกับลูกๆผมเนี่ยนะฮะ แล้วก็มีเด็กนะเต็มนะฮะเต็มฟาร์มนะครับเขาก็ไปวิ่งไล่จับกบกันหมดเลยครับ ผมเนี่ยนะฮะตัวสั่นอยู่คนเดียวนะฮะ ทางเจ้าของฟาร์มก็บอกคุณคริสครับ กลัวกบเหรอ ใช่ครับ คุณคริส ถ้าคุณกลัวเนี่ยลงไปจับมันเลยสิครับ ผม พอเจ้าของฟาร์มก็รู้ว่าผมเป็นนะฮะ mindset coach ครับ เรื่องราวของ motivational speaker คือเรื่องของการเหมือนกับนะ เราต้องเอาชนะตัวเอง เราต้องสู้ เราต้องเดินหน้าต่อไปนะครับเขาบอกคุณคริสครับ อย่าหลอกตัวเองครับ ถ้าแค่ไอ้กบตัวเนี้ยมันยังกลัวอยู่เนี่ยชาวบ้านเรียกว่าคุณคงจะกลัวทุกอย่างในชีวิตแล้วครับ แต่กบเนี่ยมันน่ากลัวนะครับเขาถามยังไงครับ มันจะตายไหมมันตายไหมครับ ไม่ตายครับ ผมกลัวมันจะกัดครับเขาบอกกบมันไม่มีฟันครับคุณคริสนะฮะมันไม่มีทางมันไม่กัดครับ แล้วลิ้นมันอาจจะแลบลงมาแล้วมันจะติดมือผม คุณไม่ใช่แมลงครับเขาไม่ทำอย่างนั้นมือมันอาจจะมีเล็บก็ได้นะครับแต่มันไม่มีครับ สิ่งเดียวที่คุณกลัวคือหนังมันอาจจะลื่นๆ คุณยังไม่ชินสองคือคุณมีความจำในอดีตที่มันทำให้คุณกลัว ซึ่งมันเป็นความจำที่ไม่ได้จำเป็นต้องเก็บไว้ตลอดไปก็ได้ โอ้ครับผมก็บอกโอเคครับถ้างั้นผมจะลงไปในบ่อแล้วไปจับกบเหมือนในภาพนี้นั่นเองครับ เชื่อไหมครับว่าผมอยากจะบอกกับคุณผู้ชมนะครับว่าอย่างเช่นในเรื่องราวของการพูดภาษาอังกฤษครับ หลายๆคนนั้นก็กลัวเรื่องของภาษาอังกฤษ กลัวการพูดภาษาอังกฤษ แล้วผมก็บอกได้เลยผมเสมอครับว่า ตายไหมไม่ตายค่ะ บาดเจ็บไหมไม่น่าจะเจ็บนะคะ ฝรั่งเขาไม่ได้คงจะตบหัวคุณคว่ำนะฮะ 3 ป่วยไหมก็ไม่ป่วยนะคะ คือเสียเงินทองมากมายไหมก็ไม่ติดคุกผิดกฎหมายไม่ทำให้ใครเดือดร้อนไม่ดังนั้นภาษาอังกฤษก็ไม่ได้น่ากลัวครับเราต้องสู้ต่อแต่อย่างวันนี้นะครับอยากจะบอกว่ามันจะมีวิธีเนี่ยนะครับที่เราจะรับมือกับความกลัวกันอย่างไร เราจะมีนะครับเขาเรียกว่า positive นะฮะ and negative เมื่อกี้มี true fear กับ false fear ใช่ไหมต่อไปนะครับเราเรียกว่าเป็น negative fear กับ positive fear เอ๊ะมันต่างกันยังไงล่ะครับ negative fear นั่นนะครับจะเป็น 4F นี้นั่นเองครับ F ที่1นะครับคือพอเราเห็นสิ่งอะไรบางอย่างที่เรากลัว ซึ่งหลายๆ ครั้งเป็น false fear มันไม่ได้เป็นความกลัวที่แท้จริง เราก็จะเริ่ม freak out พอเราเริ่ม freak out คือเริ่มเอาออกอาการเนี่ยนะครับผมเนี่ยนะฮะเริ่มออกอาการ บางคนนะฮะก็จะ freeze up freeze up ก็จะแปลว่าจะ ขยับตัวไม่ได้ บางคนนะครับก็อยากจะ fly away ก็อยากจะบินหนีกันแล้วเนี่ยนะครับผม และสุดท้ายนะครับไม่ว่าคุณจะ freak out freeze up หรือ fly away สุดท้าย F ที่ 4 ที่ตามมาคือ F ที่เราได้กันที่โรงเรียนครับ ก็คือ fail คือเรามักจะล้มเหลวอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตครับ แต่บางครั้งมันอาจจะมีเรื่องราวของความกลัวบางอย่างที่คุณจะต้องเอาชนะมันให้ได้ เพื่อให้ชีวิตของคุณนั้นสุขและสำเร็จอย่างแท้จริง ดังนั้นเราจะไปที่ positive fear ครับ positive fear คือเหมือนที่ผมทำกับกบนะครับ หรือผมให้คุณดูคลิปนี้ผมไปบ้านผีสิงกับพี่ป๋องนะในรายการผมสมัยก่อนผมก็กลัวผีมาก คุณยายผมแล้วก็ญาติญาติชาวไทยเพื่อนชาวไทยหนังไทยละครไทยการ์ตูนไทยก็หลอกให้ผมกลัวผี จนวันนั้นครับผมบอกโอเค ผมจะต้องเอาชนะความกลัวผมทุกอย่างนะผมคิดในใจครับ ผมกลัวอะไร ผมจะต้องเอาชนะความกลัวผมทุกอย่างนั่นเองครับ ผมก็เลยไปพี่ป๋อง ขออนุญาตเชิญพี่ป๋องไปบ้านผีเนี่ยนะครับ และขออนุญาตไปนะไปดูซิว่ามันจะน่ากลัวอะไรขนาดนั้น วันที่ผมไปผมโคตรกลัวเลยนะครับ โอ้โห เอาพระไปนะลูกประคำไปนะครับไหว้พระนะครับ แล้วก็กลัวกลัวกลัวเข้าไปนะหมาก็หอนนะครับ แล้วก็นะมีลมพัดนะพี่ป๋องก็บิ้วหมาหอนแล้วนะครับตากล้องกระซิบหมามันอาจจะติดสัตว์ก็ได้ครับนะฮะลมเริ่มพัดลมเริ่มพัดนี่ครับคุณคริสพี่ป๋องบิ้วผีมาแล้วนะครับ ทางตากล้องก็กระซิบฝนกำลังมา no คริสครับคุณคริสครับกลิ่นเหม็นมาแล้วครับ กลิ่นเหม็นเน่าตากล้องผมกระซิบหนูมันอาจจะตายแถวนี้ก็ได้ นะครับ สุดท้ายผมก็เดินเข้าไปในบ้านผี ซึ่งก็มีการฆาตกรรมมีรอยเลือดอยู่ในบ้านหลังนั้นจริงนะครับ แต่ก็ผีก็ไม่ได้ออกมา ผมก็ไม่ได้กลัวหลังจากวันนั้นผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ากลัวผีหรือกลัวอะไรกันอีกต่อไปนั่นเองครับ แล้วผมก็ทำอย่างนี้นะครับกับชีวิตผมผมมานั่ง list เลยครับว่าผมกลัวอะไรบ้าง แล้วผมก็ไปเอาชนะความกลัวผมทุกอย่าง ดังนั้น positive fear สุดท้ายนี้คืออะไรครับ คือ 1 ครับ face your fear ครับ เผชิญหน้าความกลัว วันนี้ผมขอ challenge คุณนะครับ คุณกลัวอะไรนะ โดยเฉพาะถ้ามันเป็น false fear หรือมันอาจจะเป็น funny fear คือเป็นความกลัวที่ตลกอะนึกออกไหมเป็นความกลัวปลอมหรือความกลัวที่ติ๊งต้องหรือตลกอะ คุณลองดูครับ Face your fear เผชิญหน้ากับความกลัวครับนะฮะสองครับคือ focus นะฮะคือมีสติครับ focus นะครับคือสตินะว่าที่จริงแล้วถ้ามันไม่ตายไม่บาดเจ็บไม่ป่วยมันไม่มีอะไรเลยนะครับ คุณก็มีสติแล้วก็อยู่กับความกลัวของคุณให้ได้ 3 คือ fight your fear คือสู้กับมันให้ได้ครับคุณต้องเป็น fighter ถ้าอยากประสบความสำเร็จในชีวิต และสุดท้ายนะครับก็คือ friend your fear ก็คือเป็นมิตรกับความกลัวของคุณให้ได้คืออยู่กับความกลัวของคุณให้เป็น แล้วคุณจะรู้สึกได้นะครับว่าสุดท้ายแล้วความกลัวที่คุณมีมันก็เป็น false fear และไม่ได้ทำให้คุณนั้นเจ็บป่วยนะฮะเสียเงินทองผิดกฎหมายตาย หรือเศร้าหรือเดือดร้อนอะไรเลยครับ ทุกอย่างมันคือจิตใต้สำนึกของคุณล้วนๆที่อาจจะเป็นการมโนขึ้นไปเองจากประสบการณ์อะไรบางอย่าง จากเหตุการณ์ไม่ดี หรืออาจจะเป็นนะฮะเขาเรียกว่าความทรงจำในอดีตที่มันไม่จำเป็นต้องจำแต่เราก็ดันจำมาในทางที่ผิดอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับ ดังนั้นวันนี้อยากจะฝากไว้แล้วกันนะครับว่า ผมขอสารภาพครับว่าผมไม่ได้ทำคลิปนี้มา 2 ปีกว่าแล้วนะครับ เพราะลึกๆผมก็คงจะกลัวอะไรบางอย่าง กลัวล้มเหลว กลัวไม่มีใครดู กลัวคนด่า กลัวคนนะฮะ กลัวไม่สำเร็จ กลัวทำไปอะไรเงี้ยใช่ไหม สุดท้ายครับ วันนี้ผมก็รู้สึกว่าเป็นนิยามที่ดีนะครับ ว่าผมก็ได้ลุกขึ้นมาทำคลิปนี้กันแล้ว แล้วหวังว่าทุกๆท่านจะชอบและคงจะเห็นความนะฮะเขาเรียกว่าพลังหรือสิ่งดีๆ ในตัวของคลิปนี้กับตัวของผมที่ผมพูดไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนี่นะครับผม และเดี๋ยวผมจะไปทำคลิปต่อๆไปนะครับ อีก 10 อีก100อีกพันคลิปเลยนะครับ กับ Words for Life ศัพท์เพื่อชีวิต ขอให้ทุกท่านมีความสุขและมีจิตใจและมีชีวิตที่ดีกันต่อไปนะครับ ขอให้โชคดีมีชัยครับ